ไปซึ่งจะเป็นจานครูด้วยจานแดงด้วย นะครับจำได้ไหมฮะทุกโรงเรียนมีหมดแล้วตอนนั้นผมยังบอกเลยว่าโอ้โหโรงเรียนหลังหนึ่งเนี่ยมีจาน ว่อนไปหมดเลย3 ใบ 4 ใบ เต็มหลังคาหมดแล้ว คือจริงๆจานหนึ่งเนี่ยมันดูได้ตั้งหลายอันเพียงแต่เปลี่ยนแต่ receiver เปลี่ยนระบบเท่านั้นเอง แต่ว่าครั้งนี้ ทุกคนก็มองว่าครั้งนี้ โดยคสช.เนี่ยอยากจะทำถวายในหลวง เพราะฉะนั้นถ้าเราคิดอย่างนี้เราจะสบายใจนะครับผมว่าทุกคนมีใจตรงกัน ในหลวงทรงพระราชทานโครงการนี้มา19 ปีแล้วปีนี้ปีที่19มันก็ยังได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้างถ้าทุกคนทำอย่างตั้งใจจริงเนี่ยมันก็จะได้ผล เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากฝากกับพวกเราไว้ก็คือ อย่าไปมองครูตู้ เป็นครู ถ้าเราคิดว่าเขาเป็นครูสอนแทนเราโครงการนี้จบเจ๊ง นะฮะ ให้มองว่าตรงนั้นคือสื่ออย่างหนึ่งที่เราไม่ต้องลงทุนทำเนาะ ถ้าเรามองอย่างนั้นเนี่ยเราจะสอนเบาขึ้นเราจะมีผู้ช่วยเราไม่ต้องทำ PowerPoint เอง เขาทำให้ใช่ไหมเราไม่ต้องทดลองวิทยาศาสตร์เองเขาทดลองให้เราเด็กเราได้ดู ทุกอย่างเขาทำให้เราเนี่ยเพียงแต่ กระตุ้นช่วย